นี้เรากำลังทำอะไรกันคะ ตอนนี้เรากำลังทำถ่ายรูป
เรากำลัง
ตายละ
เบื้องหลังเบื้องหลังชอบ ชอบ
โอ้ยตายแล้ว
เออแต่กูว่าคือมันกูก็เลยงงว่าเขาแบบไล่นกยังไงวะที่มันบินอ่ะมึงนึกออกไหมเออ
อ๋อที่มึงบอกกลัวเหรอที่บอกกลัวเหรอ
ไมเกรนจะแดกเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอขอ แล้วเราต้องให้เขาเท่าไหร่อ่ะ
สามสิบสี่สิบมั้งไม่ใช่
สามคนร้อยเหรอ
บ้าสาม
สามคนร้อย
อืมเยอะ
สามคนร้อย
อืม เหรอ
ไม่สามคนอ่ะร้อยหนึ่ง
อืมมึงดูอุปกรณ์ทำมาหากินเขาดิ
โอ้ยดี